ก็ขอสวัสดีกับเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft Hardcore Mode นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นกันอยู่ในHardcore Mode ก็ ตั้งชื่อว่า New Agent Create World ทำการตัดไม้ทำลายป่า ทุยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม้นี้ไม่ใช่ไม้นี้ต้องเอาต้นโอ๊กนะฮะ ไม้นี้ไม่ช่วยอะไรผมหรอกจริง เฮ้ยสวัสดีจ้ะ ให้พี่กินหน่อยเร็วมาให้พี่กินหน่อย นะมาให้พี่ข้าหน่อยนะจ๊ะเร็ว ดีมาก เดี๋ยวเราจะมาลองตัดไม้ดูนะฮะ เห็นแม่งอะไรของมันก็ไม่รู้ มันไม่มีต้นโอ๊กเลยจริงๆลองคราฟดูไม่จะคราฟได้ไหม คราฟแทนกันได้เว้ยดีว่ะ ได้เหมือนกันเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขุดแม่งไป คืนนี้ยังอยู่อีกยาวเจ๋ง ขึ้นไปแค่มันเปลี่ยนสีแค่นั้นเอง ไม่คิดอะไรมาก เจอต้นไหนตัดต้นนั้นตัดทิ้งให้แม่งหมด โอเคครับรอตัดไปเรื่อยๆนะฮะ ชิวๆสบายๆ เดี๋ยวนี้เราจะ ทำการสร้างบ้านนะฮะ โอ้ ตัดไม้เดี๋ยวตัดต้นนี้เสร็จรู้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวรู้เรื่องกันเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะลอง เล่นกันไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าถ้าคลิปนี้ผมตายเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นฮะไม่มี part ต่อไปนะฮะแต่ถ้าอยากทำเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวทำมาต่อกันได้นะฮะ แล้วก็ ถ้าทางเพจนะฮะใคร ที่อยากเล่นก็ เดี๋ยว ผมจะทิ้ง IP ไว้ให้นะครับเพราะว่าบางทีก็มาเล่นบางทีก็ไม่มาเล่นแล้วแต่อารมณ์นะฮะ แต่ถ้าคุณอยากเล่นก็ ลองทักมาหาผมก็ได้นะฮะไม่ว่าครับ เราไม่หยิ่งใจดีต่อกันนะ เราก็ขุดต่อไปนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆไปจังหวะนี้ ขุดไปเรื่อยๆ ไป ขุดไป ไป ขุดไปขุดไม่ถึงว่ะไม่ต้องขุดแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนที่มันจะมืดค่ำนะฮะเราก็ต้อง ไปหาอะไรก่อนแป๊บนึง ขอหาที่ดีๆสักที่เฮ้ยฮัลโหล เอ้ยกูจะฆ่าหมู โอ้ไม่ฆ่าแมงฮะ โอ้ อ่ะ เราจะทำการสร้างบ้านนะฮะ ทำอะไรอะทำอะไรจ๊ะ เฮ้ยฮัลโหลเอ้ย อะไร มองทำไม มองทำไม มองทำไมไป อะไรของมึงเนี่ยไป อะไรอะไรยังไงฮะ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างบ้านนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ สปินไหลลาว ไอหมูเหี้ย มึงสปินไหลลาวดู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  ดูยังไง โอ้ you spin me right round ไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาล่อหูล่อตาพี่นะเดี๋ยวโดนนะน้อง โอเค เรา ต่อบล็อก ใช้ได้ นะฮะเดี๋ยวเรา ตัดส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้นะ ได้อยู่ได้อยู่ มาเลยนะฮะ เรา วางอันนี้ไว้ตรงนี้ ต่อบล็อกไปเลย <coughs> ได้สวยเลย เยี่ยม โอเค เราก็ ต่ออย่างนี้ นี่เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า เยี่ยม โอเค ไงต่อดี ลวงลวงลวง ลวงลวง ลวงลวงลวงโทษทีโทษที อ่ะ เรา หมีรำคาญจริงเลย ทุบแม่งหมดเลย โอเค ถือว่าเยี่ยม แล้วก็ขุดไม้ท่อนนี้ทิ้ง สวยเลย นี่สลับกัน คิดได้เว้ย นี่น้องหมูเรา มาทำอะไรบ้านกูไป อ่ะ เยี่ยม ได้เลยได้เลย ยังไงเล่า เป็นบ้านจินตนาการของผมนะฮะ จินตนาการของผมล้วนๆจริง ห้ามใครลอกเลียนแบบนะฮะ จดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว เกี่ยวป่าวะ ไม่รู้ ช่างมัน เฮ้ย มืดแล้วเว้ย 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 มองอะไรจ๊ะ หันไปทางอื่นก็ดีนะ เดี๋ยวเราทำบล็อกปิดไว้หน่อย แถวๆเนี้ย แน่นอนว่าต้องมา เดี๋ยว ค่ำคืนในวันนี้ เราจะมาพบกับ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเว้ย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ทุบไม้ในส่วนนี้ออกนะฮะ แล้วก็ โอเค เราจะทำการตัดไม้นะฮะ เหี้ยไม้ร่วงว่ะ เหี้ยไม้ร่วง ไม้ร่วงว่ะ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วจังหวะนี้ เราเก็บไม้นะฮะ โอเค เยี่ยมโอ้เยี่ยมโอ้ ค่ำคืนแรกนะฮะเราต้องผ่านชีวิตไปได้ด้วยดีนะฮะ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมา ต่อเรานะฮะ โอเคฮะ ทุบไม้ส่วนนี้ออกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ก็รู้สึก เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการคราฟของนะฮะ ขั้นแรกนะฮะ เราจะทำเป็นสติ๊กนะฮะ แล้วเราก็แปลงไม้มาอีกอันนะฮะเราจะทำเป็นที่ขุด ในคลัช ทำไมต้องคลัชด้วย ก็ไม่รู้นะ เด้อเด้อ ผมอยากได้ไม้ชนิดอื่นมากเลย อยู่ในนี้คงไม่ค่อยมี อะไรหรอก โอ้ยตรงนี้เป็นหอสังเกตการณ์ได้เลยเนี่ย เจ๋ง เยี่ยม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  เดี๋ยวเหมืองเดี๋ยวเราจะทำเป็นการขุดไปตรง ดินนะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอต้องขยายบ้านก่อนนะฮะเรารอให้เช้ากว่านี้นิดนึงนะ เพราะว่าออกไปรับรองครับรู้เรื่อง เราทำเป็นที่ขุดดินเราหาอะไรครับไปเล่นๆก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ เราไม่มีเหียอะไรเลย เดี๋ยวทำเป็นที่เก็บของนะฮะ อ่ะ ได้ละ วางทำเดี๋ยวเราทำเป็นหีบนะฮะ สะกดให้ดีนะฮะหีบ โอเค เราวางไปแล้ว ก็ช่วยได้อยู่นิดนึงนะ เป็นการเก็บของที่ดีนะฮะ โอเค 2 3 4 5 6 7 8เราใช้8อันนะฮะ เดี๋ยว อุ้ยเหี้ยเฮ้ย มี คงไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยว อย่าเพิ่งหิว ตรงนี้มีเหล็กไหมวะ มีเหล็กไหมวะขอ8อัน ไม่ อย่าเพิ่ง โอ้โหมีแต่ดินที่หายละ ไม่ได้ละ เฮ้ยหิวแล้วเนี่ย ลืมดูหลอด เหี้ย นี่ไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9สำรอง 10ขุดแม่งหมดเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาขุดต่อดีกว่า เดี๋ยวกูตายไม่ได้ บล็อกปิดด้วย เฮ้ยแล้วฐานนี้ก็ไม่มี ไอชิบหาย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหิว รอพี่ก่อน รอพี่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งเต็มบ้านกูหมดละ เดี๋ยว อย่าเพิ่ง นี่อยู่ไหนวะ เราวิ่งไปทางตรงนะจำไว้ โอเค อยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่มีเลยอะ แล้วกูจะหาถ่านได้จากไหนวะเนี่ย กินเนื้อสดไปก่อน โอ้ โอ้ แม่งโคตรอัปรีเลยจริง โอ้โหมันไม่มีเลยไอ้เหี้ย creeper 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 no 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 อย่าแกล้งพี่สิน้อง creeper จ๋าอย่าแกล้งพี่นะ ไม่ดีนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละตอนแรกผมจะเอาชุดไง แต่ตอนนี้ไม่เอาละจริงๆ บล็อกปิดไว้ก่อน โอ้ โอ้หอสังเกตการเรา อุ้ย หัวกูใจเย็น เดี๋ยวกูปลูกต้นไม้ เดี๋ยวกูปลูกต้นไม้ให้ เฮ้ยเอ้ย หัวพังค่ะ หัวพังค่ะ หัวพัง หัวพัง ยิงอะไร ยิงอะไร มันไม่เคยโดนจริงๆ อย่ามาแต่งบ้านให้กู เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอกินแค่เซ็งไปก่อน โอ้อุตาอุตาอุตา อยู่นี่ มันอยู่นี่ดูอะ ตืด เอ้ย ไม่เอาละผมไม่เล่นกับพี่ละผมยอมแล้วครับพี่ ผมไม่เอาแล้วครับ เดี๋ยวเราครับที่ขุดไม้ดีกว่าเอ้ย เราคราฟดาบดีกว่านะ เราไม่งั้นเราไม่มีทางสู้มันแน่ เช็ค มาเหอะ <coughs> ไม่ว่าจะตัวไหนตัวใดมาเหอะ มาเหอะ กูพร้อมแล้ว อะ เฮียกูตายแล้วเฮียกูตายแล้ว เฮียกูตายแล้วโอ้ย เฮ้ย ไม่นะโอเคฮะเดี๋ยวเรา ขออภัยทีฮะ ชีวิตได้จบลงสิ้นในเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่า เป็นการเอาตัวรอดที่โง่มากนะฮะแล้วก็ไม่มีฐานไม่มีที่อะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปมานะฮะ โอเคฮะวันนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ